สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame คลิปนี้ก็จะมาสอนตั้งค่าแอป Dolphin Emulator นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม นะครับพอเราเข้ามาที่ตัวแอปนะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ลงเกมไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่า ให้ลื่นขึ้นได้เลยครับผมกดมาที่ Setting ตรงนี้ครับ มาที่ Config ครับ มาที่ General ครับผม ให้ทุกคนนะครับมาเปิด ตรง Dual Core ตรงนี้ครับผม นะครับ ก็กดย้อนกลับออกมาครับผม แล้วก็มาที่ Advanced ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ CPU Core ให้ปรับเป็นอันบนสุดแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับ กดเปิดตรงนี้แล้วก็ CPU Clock Speed ตรงนี้ก็กดเปิดนะครับผม แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่สเปคนะครับผมมือถือนะ สเปคมือถือไม่แรงนะครับผมแนะนำให้ปรับเป็น 50% นะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับผมเลื่อนปรับเป็น 50% นะครับสำหรับมือถือใครที่ ไม่แรงนะครับผมอันนี้ผมจะปรับเป็น 100% นะครับผมถ้ามือถือใครสเปค แรงๆนะครับผม กดโอเคครับ แล้วก็มาที่ GPU Test ตรงนี้ครับผม ให้ปรับเป็น On Idle Skipping นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับออกมา แล้วก็มาที่ Graphic Setting ครับผม มาที่ Video Backend ตรงนี้ให้ปรับเป็น OpenGL นะครับสำหรับใครที่กดเข้าไปแล้วหน้าจอดำนะครับ เข้าเกมแล้วหน้าจอดำให้ปรับเป็น One Can อันที่ 2 นะครับ อันนี้มือถือของผมนะผมปรับเป็น OpenGL แล้วมันเล่นได้ปกตินะครับ นะครับผม ต่อไปครับผมมาที่ตรงนี้ครับปรับเป็นอันแรกนะครับผมบนสุดเลยนะครับ มาที่ Aspect Ratio นะครับผมตรงนี้จะเป็น ขนาดหน้าจอนะครับผมตอนเรา รันเกมนะครับผมแนะนำให้ปรับเป็น auto นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นแบบเต็มจอก็ตรงนี้ครับอันล่างสุดเลยครับผม แนะนำให้ปรับเป็น auto ดูก่อนนะครับผม ถ้ามันเล่นลื่นก็ค่อยมาปรับเป็น เต็มจออันล่างสุดนะครับ ต่อไปที่ Enhancement นะครับผมตรงนี้นะครับนะครับผมตัวนี้ให้ปรับเป็นอันบนสุดเลยนะครับผม สำหรับใครที่มือถือแบบสเปค แรงๆเลยนะครับผมก็แนะนำให้ปรับเป็น 1080p นะครับผมหรือว่า ปรับเป็น 4K นะครับผมอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับผมอันนี้แนะนำให้ปรับเป็น อันบนสุดนะครับผม อันนี้ปรับเป็น off นะครับผม ตัวนี้ก็ปรับเป็น ตรงนี้ครับผม texture ตรงนี้ก็ปรับเป็น เดิมๆนะครับผมเลื่อนลงมานะครับEnhancement ก็ประมาณนี้นะครับ กดย้อนกลับมาแล้วก็มาที่ Hack ตรงนี้ Skip EFB Access from CPU กดติ๊กครับผม แล้วก็มาที่ Texture Cache ตรงนี้ครับผมปรับเป็น อันบนนะครับผมหรือว่าใครจะปรับเป็น Medium อันที่ 2 ก็ได้นะครับ ก็ GPU Texture Decoding ครับกดติ๊กเข้าไปครับผม นะครับพวกนี้ให้ติ๊กตามผมเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมตรง Hack นะครับผมแล้วก็มาที่ Advanced ครับผม นะครับ Advanced ก็ไม่มีแล้วมากครับผมให้มาเปิดตรงนี้ครับผม Back End ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ การ ตั้งค่าแอป Dolphin Emulator นะครับผม เวอร์ชันล่าสุดนะครับผมที่อยู่ใน Play Store นะครับ ก็ อาจจะเล่นลื่นขึ้นนะครับผมตั้งค่าให้ลื่นขึ้นนะครับ ถ้ากระตุกหรือว่าหน่วงก็ลองปรับ ตามที่ผมแนะนำดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MaLenGame ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ